สถานีบางไผ่ เราจะไปลงสีลมครับ สีลม
ที่เราเปิดแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ที่เราเปิดแบบรู้ป่ะเก้าร้อยเมตรอะเกือบโลนึงอะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บ้านนอกเข้ากรุงนะครับ ลุงดำเข้ากรุงเทพ ไม่เคยมา ซอยละลายทรัพย์ครับ วันนี้ก็ตาม คุณ สาวๆมาลองเที่ยวชมดูสักครั้งในชีวิตครับ ขึ้นรถ เอ็ม อาร์ ที จาก
อืม
สถานีของบางไผ่นะครับ เอามาลงที่สถานีสีลม แล้วก็เดินครับเดิน ก็เข้าไปชมด้วยกันเลยครับว่า มีอะไรมั่งโดยส่วนตัว ลุงดำไม่ทราบว่า มีของดีอะไรอยู่ในนั้นนะครับให้ผู้ชม ที่อาจจะเคยมาแล้วอาจจะมาอัปเดตดูสถานการณ์ว่า
อืม
ณวันนี้ มันเป็นยังไง
ตอนนี้ข้างหน้าข้างกรุงเทพ
ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs>
ระวังโดนลวง ในคอนโดนั่นแหละ มันจะต้องเข้าอย่างนั้นถึงได้กิน
เนี่ยมาเที่ยวซอยละลายทรัพย์ครับ สีลม เนื้อแดดเดียว
เนี่ยในนี้เป็นของกิน
อือฮึ ข้าวเหนียว ซื้ออะไร
เดินดูเขาเขามาเดินเดินดูของ
เสื้อผ้า
ขอบคุณนะคะ อร่อยค่ะ
อืม
นี่ก็ซื้อกลับบ้าน
หอมเลย
ถือให้มาจะได้ไม่ต้องนั่น คนสั่งข้าวไปแล้ว
หอม
กินไหม
ขนมเยอะ
อยากกินบ้าบิ่นไหม
ยังไม่อยากกินอะไร อุ้ยมี มี
ตัวไหน
อันนี้ด้วย
นี่ไงเนี่ยโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยหนึ่งเข็มแปดพันห้าอันนี้ห้าพันสอง
สาลี่ เวิร์ง อืม
ผ้าม่านอ่ะ ก็ลองเอามาดู ต้องบอกมีแค่บอกมีตั้งที่บ้านมีตั้งหลายผืน
ชุดสวย
เย็นๆค่ะเย็นๆค่ะให้กูชอบซื้อยาวๆตัวใหญ่
ชุดสวย เยอะ นึกถึงสาวออฟฟิศขึ้นมาทันใด
เดินเดินเดินเพลินๆก็อยู่ทางตึกทางซ้ายมือ
<laughs> มะม่วง
นี่
นี่
ทำนั่ง ข้างหลังไหม แขนเล็กลงแขนเล็กลงแต่ล่ำปึก รับรอง เช่น เช่น คือต้องไปสปาตัวครั้งละสามหมื่นต่อมวยสามหมื่น ดูชื่อร้านเลย ดูชื่อร้าน
ร้านช่วยด้วยทั้งร้านห้ามถามราคา ทุกอย่างสิบบาท
พออยู่ตรงนี้อยู่ตรงช่องแอร์ อยู่ตรงช่องแอร์
หึ
อยู่ตรงช่องแอร์ จะเอาซองไปใส่อะไรซองไม่ได้นั่นแล้วนะซองแฟน
ถามเลยจ้าถามเลยจ้าอ่าสิบบาทเอาเลยครับถามเลย
อุปอุปกรณ์
อ่าเดินเข้ามาเลยครับถามเลย
เครื่องเขียนนะเออ ไส้ดินสอ อันนี้น่าจะทะลุไปตรงหลังไปนะ
คาบช้อนสแตนเลส
ดูอะไรไหม
ไหน อะไร สองคนนั้นยังอยู่ร้านเดิมค่ะ นี่แดงส้มหรือแดง
แดงค่ะ
อ่ะลุงนั่งแป๊บนึงเดี๋ยวไปกินข้าว
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ไม่มีอะไรผมได้ใช่ไหมไม่มีอะไรคุณล้างน้ำมีได้ คุณดูสไตล์คุณได้สไตล์เสื้อผ้า
ไม่ได้มีอ่ะ
หลบความร้อนหน่อยครับ
สีมันสวยแต่ไม่มีกันจริงภาพสีสวยไหม
สวย
นะสีสวย ก่อนก็มีหลายร้านอยู่นะ
แต่ที่ไปมาก็หมด
พี่ลองกินนี่ลองกินไหมลองกินนี่กินไหมเนี่ย
ไว้กินบ้านเอาไว้กินบ้าน
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้อะไรวะ
ขนม
นายอย่าหมองร้อนไม่ไหว
เนี่ยถั่วแปะถั่วนมถั่วกับนมเผือกอ่ะ
สีเขียวว่าสวยแล้วแต่ไม่เคยมีสวยมีแต่สีกะปิสีอะไรเยอะแยะ
ตัวเมื่อกี้สวย ครีมโยเกิร์ต
ช้อปปิ้งกันนะครับ
สลัดดาวพันน้ำมันหอยหรือว่า ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรแขนงอ่ะ เป็นแขนง
หาร้านข้าวซอยครับ นี่ละมั้ง
ดำรงเอาไหม
ไม่เอา
หยกก็อยากกินนะซื้อ
อ๋อซื้อกลับบ้านใช่ไหม
ซื้อกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปไปกินใน
อ
ในืสีลม
ม
คอมเพล็กซ์เอ่อหรือไม่ก็ไปซื้อ ซื้อซุปเปอร์
อ้าวกล้วยไม่มีเจ้าของ คืออะไรเนี่ย สีลมสามครับ อุ้ยศาลที่นี่อลังการมาก โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ประมงอะไรกัน
เม็ดพริกนะเยอะมากเลยเม็ดพริกเห็นปะ
อืมพริกเล็กๆ
เนาะ ป้าก็บอกพริกที่เราให้เขาไปออกดอกกันนะเว้ย
สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง ปาร์คสีลม ศาลาแดงก็อาคารก็ทาสีแดงสักหน่อยหนึ่ง อืม มาสีลมคอมเพล็กซ์ครับ กินอาหารครับ
สายสีม่วงบ้านเราเลย ชื่อร้านเนี่ยโปรดมากินคุกกี้ของฉัน
หึ
โปรดมากินคุกกี้ของฉัน
มันญี่ปุ่นนำเข้า
ไข่หงส์
เดี๋ยวนี้ต้องกินมันญี่ปุ่นนะ
ไข่หงส์เหรอ ชอบกินไข่หงส์เหรอ
นี่ป๊อปคอร์นอ้าวไม่ใช่ เป็ดหรือไก่ เซ็นทรัล <laughs> เห็นป๊อปคอร์นไม่ได้
ก่อนไม่ได้เออ
ไม่ใช่ถูกเนาะ
โอ้ มันมีหลายรสกินมั้ย
ที่ที่บ้านเราถุงละสิบบาท
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบบาทจนน้อยถูกน้อยถูกสุดแล้ว
ยี่สิบบาทได้นิดหนึ่ง
ไม่มีแล้ว สิบบาทมีเหรอบอ
ไม่บ้านนอกไง เราเด็กบ้านนอก
เอาเด็ก
เราต้องโหยหาอดีต
เป็นปัจจัยแวะของการเป็นปัจจัยที่ขึ้นไปก่อน
ข้างล่างมันอาจจะมีร้านบุญมีร้าน
ยำวุ้นเส้นพม่าเลยจี๊ดจ๊าดดีจัง
หืม หืม
ดูสีดิ
อะไร
ยำวุ้นเส้นพม่า สีสัน
อ่ะ ที่นี่มี
มีหลากหลายชนชั้น
กูนับชิ้น
กินไปจะหมดอยู่แล้ว
หืม
เพิ่งมาถ่าย
เพิ่งนึกได้อะ
มีผักผงกะหรี่
อืมอันเนี้ย
ไก่มะนาว
เนี่ย
หมูทอดหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวโปรโมชั่น
หมูแดดเดียวเอาอีกไหมโปรโมชั่น
เก้าเก้านิดๆเนี่ย
หืมอะไรนะ
เก้าเก้าบาทเนี่ย ได้นิดเดียว
ปกติไม่ใช่ไง มันขายที่มะนาว
พูดมากเอาต้นหอมไปกิน
อย่าพูดอย่า อย่าพูดราคา
ไม่ก็มันลดโปรโมชั่นไง มันใช่เวลาเดินไหม
มันเป็นรองรองเท้าโกวอล์ก
เนี่ยเดินดูดิ
บันไดเลื่อนเมืองไทยก็ยาว ไม่แพ้เมืองจีนครับ ลงบางไผ่
ถีบลงเลย
<laughs> ถึงแล้วครับ
เออเขาเดินเส้นตรงเดินไปเดินมาเดินไป
เพชรเกษม สิบเก้าทับสอง ครับ เราจอดรถไว้ที่โรงพยาบาลพญาไทสาม ลุงดำ ก็ขอจบคลิป เที่ยวช้อปปิ้ง ซอยละลายทรัพย์ ไว้ที่โรงพยาบาล พญาไทสามนี้นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปไหนกัน
เขาไปปั๊มบัตร
อ๋อ
พี่โดหิวไหมอ่ะ
ไม่หิว
ก็จะไปใส่ไปชักทีนะก็อยากเสียเงินแต่หน้ามันบีบไปนิดนึงอ่ะ
อืม